จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะ เราจะมาทำแกงเขียวหวานกุ้งกันค่ะ เราจะแกงเขียวหวานกุ้งของเรายังไงให้ดูน่าทานนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีกุ้งนะ กุ้งค่ะ วันนี้นะ อุ๋ยจะใช้ไซส์สามสิบตัวโลค่ะ เนี่ยอุ๋ยใช้ครึ่งกิโลก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ตัวค่ะ ครึ่งกิโลนะ มะเขือเปราะค่ะ ครึ่งกิโล นำมาหั่นเลยนะ หั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ มะเขือของเราเวลาแกงจะได้ไม่ดำนะ วันนี้อุ๋ยก็มีเทคนิคค่ะ เราจะแกงมะเขือของเรายังไง ให้เขียวไม่ดำค่ะ แช่ไว้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่ผสมเกลือเรียบร้อยแล้วนะ กะทิค่ะ ครึ่งกิโลก็จะแยกหัว และแยกหางเรียบร้อยเลยนะ เรามาดูส่วนของพริกแกงค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นพริกแกงสำเร็จนะ บางครั้งค่ะพริกแกงที่เราซื้อมารสชาติอาจจะไม่ได้ ความหอมไม่ได้ และสีสันก็ไม่ได้อีกค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีวิธีและเทคนิคง่ายๆมาฝากค่ะ ที่เราจะเพิ่มสีสันให้กับเมนูเขียวหวานของเราให้ดูสีสันน่ารับประทาน ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงที่เราทำเอง หรือเป็นพริกแกงที่เราซื้อจากตลาดก็สามารถอร่อยได้เหมือนกันเลยค่ะ ใบมะกรูด โหระพา มะเขือพวง และพริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ หั่นเฉียงๆเลยนะ เพิ่มความน่ากินให้กับเมนูค่ะ ส่วนพริกเหลืองนะ อุ๋ยแนะนำให้ใช้พริกเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นเครื่องพร้อมกับพริกแกงค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูนะ แล้วที่สำคัญเพิ่มความหอมให้กับเครื่องแกงด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ อุ๋ยจะมาสอนวิธีการทำกุ้งกันก่อนเลยค่ะ อันนี้อุ๋ยก็ทำเรียบร้อยแล้วนะ เวลาเพื่อนๆค่ะ แกงเขียวหวานส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเราแกะแล้วหัวกุ้งหลุด มันกุ้งเขาก็จะแตก มันจะทำให้สีของเขียวหวานไม่สวยนะ ให้เพื่อนทำแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดนะ ตัดหลังกุ้งเพื่อที่จะเอาเส้นดำออก แต่เราจะตัดในข้อที่สองนี่นะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เราจะตัดในข้อที่สองค่ะ แล้วเราก็แกะเลยค่ะ เพื่อไม่ให้หัวหลุดนะ เพราะถ้าเกิดหัวหลุด เวลาเราแกงแล้วอะสีของมันกุ้งเขาก็จะออก มันทำให้แกงเขียวหวานของเราสีไม่สวยนะ แล้วก็จะมีส่วนของมันกุ้งลอยค่ะ นี่ค่ะ ให้เหลือประมาณนี้เห็นไหม หัวเขาก็จะติดกันไม่หลุดแล้วนะ แล้วเราก็มาเอาเส้นดำออกเลยค่ะ เพราะถ้ามีเส้นดำนี่เลยค่ะ มันทำให้เวลาเราทานกุ้งแล้วเหม็นโคลนนะ และอีกหนึ่งจุดที่ต้องเอาออกเลยค่ะ มันจะเป็นส่วนของพวกขี้กุ้ง ถุงดำๆนะตรงนี้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันแงะออกมาเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เลย เอาออกด้วยนะ เราจะได้ทานหัวได้อย่างสบายใจเลยนะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนนะ ใส่พริกเหลืองค่ะ และหางกะทินะ ลงไปปั่นเลยค่ะ และผักชีค่ะ หนึ่งต้นนะ หนึ่งต้นพอค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียว เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวที่เป็นเม็ดดำๆอย่างนี้เลยนะ ที่เขียวแก่ๆ เขียวจัดๆแบบนี้เลยค่ะ เขียวเข้มแบบนี้เลยนะ ส่วนที่อุ๋ยไม่ได้โชว์ส่วนของรากผักชีแล้วพริกนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่มันจะทำให้เมนูของเรานะ สีสวยแล้วน่ารับประทานแล้วก็หอมด้วยค่ะ ถามว่าไม่มีไม่ใส่ได้เลยนะ ไอ้ส่วนที่อุ๋ยไม่ได้โชว์ ส่วนพริกเหลืองเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีเลยค่ะ เพราะมันจะเพิ่มรสชาติให้กับแกงเขียวหวานของเรานะ แล้วนำไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ และใส่เกลือลงไปเลยนะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะ เพื่อให้กะทิของเราแตกมันค่ะ นี่ค่ะ ให้เราเคี่ยวจนกว่ากะทิของเราจะแตกมันแบบนี้เลยนะ เราก็มาใส่ส่วนของพริกแกงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องผัดพริกแกงของเราให้หอมสุกก่อนนะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราปั่นไว้นะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะเราก็จะใช้ส่วนของหางกะทิค่ะล้างนะลงไปเลย ให้เราเคี่ยวนะ จนกว่าจะมีกลิ่นหอมเลยนะ เพราะถ้าเราเคี่ยวไม่ถึงกลิ่นมันจะไม่หอมนะ นี่ค่ะ ให้เราใส่กุ้งลงไปเลยนะ ให้ใช้เป็นไฟแรงค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้กุ้งนะ เขาสะดุ้งไฟสักหนึ่งนาทีค่ะ เขาจะเริ่มสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ส่วนของ หางกะทิลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนการปรุงนะให้เพื่อนค่ะ ชิมรสชาติก่อนเลยนะ เพราะว่าพริกแกงอาจจะมีรสชาติออกเค็มอยู่แล้วนะ บวกกับเกลือที่เราใส่ไปแล้วด้วยค่ะ มันก็จะออกเค็มเล็กน้อยแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ ชิมรสได้ตามชอบเลยนะ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำปลาอีกสักหนึ่งช้อนนะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของ มะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วเราก็หมั่นใช้ตะหลิวนะ กดค่ะ เพื่อให้มะเขือจมนะ ไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเขาลอยเขาจะดำค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกก่อนค่ะ กุ้งก็จะสุกไปพร้อมๆกันนะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่พริกชี้ฟ้าเลยค่ะ แล้วก็หัวกะทิ และใบโหระพาค่ะ ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเดือดแล้วให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ